ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ในวันนี้ก็ใกล้แล้วผมสำหรับการนับถอยหลังเข้าสู่วันที่ 30 มีนานี้นะผม ด้วยกิจกรรมของ Speed Day ที่ตอนนี้เนี่ยก็ประกาศภาพมาเรียบร้อยแล้วผมว่าของรางวัลเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ก็ในภาพเนี่ยถ้าจากที่ผมสังเกตใช่ไหมก็จะมีรถคลาส A รถคลาส B แล้วก็ในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นกล่องของรางวัลแต้ม T Point ต่างๆผมรวมถึงทางด้านของตัวหินที่เราเนี่ยสามารถเอาไปสุ่มหารถคลาส A ได้ มาดูรายละเอียดของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าผมที่เขาประกาศมาทางเพจเซิร์ฟเวอร์หลักนั่นเองนะ สำหรับขั้นตอนการร่วมกิจกรรมของผมผู้เล่นเนี่ยจะต้องกดสุ่มของรางวัลเนี่ยจนกระทั่งเกรดสีเหลืองเนี่ยเต็มของตัวกล่องนะเราถึงจะสามารถเปิดกล่องได้ผม โดยวิธีการทำให้เกรดสีเหลืองบนกล่องเต็มเนี่ยก็สามารถทำได้โดย 2 อย่างด้วยกันนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทำการล็อกอินตัวเกมอย่างที่2เนี่ยก็คือทำการเล่น 3 เกมในโหมด Ranking หรือโหมด Normal Mode โดย 1 วันเนี่ยสามารถทำได้สุ่มไม่เกิน 5 ครั้งด้วยกัน สำหรับของรางวัลภายในกล่องของผมก็จะประกอบไปด้วยรถคลาส A Dreadnought ครับผมสำหรับรถคันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นรถระดับ limited นิดนึงนะเพราะว่าการหาเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดหายาก ว่าพอเราอยู่ในกล่องนี้ผมก็จะทำให้การเปิดหาเนี่ยง่ายขึ้นนะเพราะทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดได้รถคันนี้เหมือนกันหมดแถมยังเปิดได้แบบฟรีๆด้วยนะสำหรับคนที่ดวงดี ในส่วนของตัวชุดครับผมคราวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันเคยมีกิจกรรมมาแจกแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นรูปแบบของวันใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยมาเป็นถาวรแล้วสำหรับชุดพิงค์อันใหม่ครับผม บอกได้เลยว่าผมชอบทรงผมชายของชุดนี้มากเลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูเท่แล้วก็เป็นสไตล์แบบทรงเกาหลีนิดๆนะ แล้วก็มีรถคลาส B ด้วยผม White Phantom ที่จะมีแบบ 7 วันแล้วก็ถาวรตอนที่เราเปิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสุ่มรับได้ผมสำหรับคนที่อยากได้เนี่ยก็อาจจะต้องเปิดกล่องบ่อยนิดนึงที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลเพิ่มเติมอย่างเช่นหินม่วงแต้มคูปอง S แล้วก็กล่องแต้ม T Point ผมที่เป็นระดับใหญ่แล้วก็ระดับกลาง สำหรับความสามารถของเจ้ารถ Dreadnought ตัวนี้ผมก็จะเป็นรถที่เป็นสายสมดุลนะก็จะเน้นที่ค่า collision แล้วก็ค่า drift แล้วก็ค่า turn ถ้ากับว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ balance มากๆเลยนะเนื่องจากว่าไม่มีค่าอะไรเนี่ยที่เด่นจนเกินไปแล้วก็ไม่มีค่าอะไรเนี่ยที่น้อยจนเกินไปทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายโหมด ความสามารถเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราเนี่ยทำการกดปุ่ม reset ทางด้านซ้ายจอผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับ mini boost และหลังจากนั้นอีก 20 วินาทีเนี่ยจะได้รับ Basic Power เพิ่มขึ้นอีก 40% เหมาะสำหรับใช้ในงานไหนก็เหมาะสำหรับกรณีที่เราเนี่ยพลาดตกน้ำหรือว่าเข้าพื้นที่ไม่ทันหรือว่าเกิดบั๊กอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่ม reset ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกด mini boost เร่งความเร็วของตัวรถเนี่ยได้แบบทันทีผมก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่การใช้งานเนี่ยดีมากๆเลยผมแต่ว่าการหาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากเล็กน้อย สำหรับรถคลาส B ผม White Phantom อันนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าใช้งานในระดับหนึ่งครับผม เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีค่า correlation สูง แล้วก็ค่า turn สูง ทำให้การใช้งานเนี่ยสามารถต่อสู้แล้วก็เทียบชั้นกับรถอย่างเลเซอร์ได้เลยสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้เนี่ยเหมือนเดิมว่าผมก็เคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description แล้วก็ขวามือบนของจอให้เหมือนเดิมนะ และในตอนนี้ผมร้านค้าเนี่ยก็มีกล่องใหม่ล่าสุดที่เป็นแฟชั่นมาจำหน่ายแล้วผมก็คือกล่อง Urban Fantasy Box สำหรับกล่องนี้เนี่ยผมมองเลยว่าน่าสนใจมากนะ แต่ทว่าในการที่เราจะซื้อกล่องนี้ได้เนี่ยมันไม่เหมือนกล่องอื่นก็คือมันต้องใช้แต้มคูปอง S ในการซื้อ สำหรับราคาของกล่องนี้ผมโอ้โห30 ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,550 คูปอง S ผมถ้าเกิดว่าเรามี Supreme Crown เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 7,695 เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปิดเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้กันนะสำหรับกล่องนี้ก็อาจจะเปิดนะ เพราะว่ามีของที่ผมสนใจอยู่พอสมควรเลย ภายในกล่องก็ผมก็จะประกอบไปด้วย ทรงผมชุดเซ็ตปีก อาวุธถือแล้วก็แหวน แน่นอนว่าอยากได้มากที่สุดในกล่องนี้เนี่ยก็คือปีกแล้วก็แหวนนะเพราะเนื่องจากว่าปีกดูสังเกต มันเป็นรูปแบบของจักรกลเอฟเฟกต์พิเศษผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเท่มากเลยนะถ้าเกิดว่ารอชุดที่มันแบบเป็นจักรกลแบบอนาคตมาหน่อยเนี่ยก็น่าจะเข้ากับปีกนี้ได้ดีมากๆเลยผม มา ลุยกันเลยดีกว่าผมสำหรับด่านแรกของวันนี้ผมก็ปารีสใช่ไหมดรีมโอ้โห เปิดมาก็ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ใช้แข่งบ่อยนะ สำหรับการแข่งทัวร์นาเมนต์ก็โอ้โหรถที่ต้องเจอผม Noble 2คัน 3 คัน K24 1คัน อีกคันหนึ่งเมื่อกี้ดูไม่ทัน น่าจะ ดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ดูดีกว่าว่าด้านซ้ายเป็น K24 โอเค ด้านขวาเป็น Noble ผมโอเค K24 2 คันเลยนะ แล้วก็ Noble 3 คัน คือช่วงนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีกิจกรรมแจกรถ Noble ฟรี 7 วันใช่ไหมใครที่พลาดไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะ เปิดมาสตาร์ท perfect ก่อนหนึ่งครั้ง double drift อีกนิดนึง ขอเติมเกียร์หน่อย ปรึ๊ดเข้าโค้งโหเสียดายเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ยเกจมันเต็มตอนเข้าหัวโค้งพอดีเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะปึ๊บโอเค เข้าใช้ตอนโค้งหน้าก็ได้ผม โอเค CW ก่อนหนึ่งครั้ง ปึ๊บไม่ต้องรีบครับผม จังหวะหน้าเราค่อยเก็บจังหวะแซงก็ได้นะ ค่อยๆไปเรื่อยๆโค้งนี้แหละ ต้อง ดึงความเร็วของตัวรถมาได้ละ โอเค ตามมาจี้ติดๆแล้วผม ปึ๊บ CWW ไว้ผม โค้งสวยงาม พุ่ง CW ไปครั้งนึงโอ้โหเมื่อกี้นี่กด CWW ไม่ทัน อึกเอ้ามีตัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มีแบบเฉียวเข้าหน้า โอเค WCW ไปก็ได้ผมเติมเกจอีกนิดนึง โอ้เมื่อกี้นี่แบบเขาพยายามจี้มากเลยนะ โอ้โหเสียดายกดจังหวะไม่ทันผมกลายเป็น WCW แทน ค่อยๆไปเรื่อยๆผม ยังไงความเร็วของเราก็ค่อนข้างสูงกว่านะ เพราะเมื่อกี้เรากด CW ติดมาก่อนนะ โอ้โดนชนอีกแล้วครับผม ปึ๊ด ปึ๊ดโอเคสวยงามแต่เสียดายที่เทอร์โบไม่ขึ้นเต็มนะถ้าเทอร์โบเต็มเนี่ยน่าจะแซงได้โอเค โอ้นิดนึงลืมเก็บเกจ <laughs> อึดน็อกไหม ดิ้งกิ้งมาหนึ่งทีครับผมแบบหลังชนไปหน่อยโอเคดึงความเร็วกลับมาได้เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะตกน้ำใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ตกน้ำเมื่อกี้นี่ก็น่าจะตีสีพอดีนะผมเติมเกจอีกเล็กน้อย ปึ๊ดโอเค กดเทอร์โบนิดนึงไหนๆเกจก็มาแล้วรักษาความเร็วของรถให้สม่ำเสมอ เอาวิ่งยาวไปโค้งสุดท้ายแล้วผมข้างหลังยังตามมาไม่ทันก็ไปยาวๆเลย โอเคยิงยาวไปครับผมเข้าเส้นชัยไป ตาแรกนะผมก็เป็นการวอร์มมือไปก่อนนะ มาดูการแข่งขันในรอบที่2ครับผมสำหรับด่านมูนวิลลี่ครับผมก็ แน่นอนว่าเราเปลี่ยนมาจากการเล่นธรรมดาเนี่ยมาลงในโหมดของการแข่งขันแบบจัดอันดับนะ โอเคเมื่อกี้นี่สังเกตว่าเห็นรถใหม่1คันเห็นเลเซอร์1คันแล้วก็เห็น2คันแล้วผมที่เป็นรถที่น่าจะมีปัญหาสำหรับเรา เบียดซ้ายเจอชาโดโอเคเบียดขวาเจอ K24 จะสินี่ก็รอดตัวไปนะ คือชาโดอยู่ซ้ายสุดใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยู่ซ้ายสุดเอ้ยแต่ว่าไปสนามนี้ ถ้าเปิดมาด่านแรกมันอ๋ออยู่ด้านขวาโอเคได้อยู่ครับผมมีพื้นที่ที่เราเนี่ยสามารถดิฟได้นะ ปึ๊บโอ้เมื่อกี้นี่โอ้เสียดายโดนชน แล้วก็หักหน้าหันไม่ทันนั่นเองก็ค่อยๆไปแล้วกันนะผมไม่ต้องรีบ เก็บ boost รอเลยก็ได้ให้ข้างหน้าเขารีบไปกันก่อนก็ได้ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตามไปทีหลังนั่นเองนะคือถึงแม้ว่าไอ้เกมเนี้ยผมบอกเลยไปข้างหน้าเร็วเนี่ยใช่ว่าจะดีนะมันต้องขึ้นอยู่กับว่าไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยเรามีเทอร์โบด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไปข้างหน้าแล้วเรามีเทอร์โบไว้กดใช้พวก CWW เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าความโอ้โหไม่ โดนชนตูดโอ้โหบล็อกตูดไม่ให้ไปนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วบล็อกด้านหน้าพุ่งไม่ติด โอเคคือแบบเวลาเราอยู่ข้างหลังเนี่ยปัญหามันจะมีนิดนึงก็คือมันจะโดนคนอื่นเนี่ยแบบไล่ขยี้แบบเมื่อกี้นะนี่คือสิ่งที่สำคัญของข้อเสียการที่เราเนี่ยอยู่ข้างหลัง โอเคไม่เป็นไรตามไปเรื่อยๆผมยังไงเราก็ตามทันอยู่แล้ว บึ๊ดโอ้โหขอบคุณที่ชนตูดครับเมื่อกี้ โอเควิ่งไป K24 หนึ่งคันแล้วก็ เทอร์โบไปทางตรงครับผม เหมือนกับเมื่อกี้นี่วางแผนจะบล็อกเราหรือเปล่า โอเคเทอร์โบไปอ้าว เมื่อกี้เลเซอร์วิ่งตามเรามาติดๆไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมกลายไปอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็วิ่งไปเรื่อยๆตอนนี้เราได้เปรียบแล้วผมขึ้นหน้า พอเราเนี่ยขึ้นหน้าปุ๊บเนี่ยข้อดีของการที่เราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งก็คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่ในการ drift แล้วก็วง drift ได้ง่ายกว่า ซึ่งมันเท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราเนี่ยกด C W W W ติดเนี่ยมันก็จะติดค่อนข้างสูงอย่างนี้ครับผมก็รักษาความเร็วได้อย่างต่อเนื่องนะ แต่ข้างหลังตามมาแล้วผมตอนนี้ โอเคเร่งความสูงสุดประมาณ 303ถึง304 หน่วย อึ๊กเสียดายเมื่อกี้ที่แบบขึ้น timeline gauge ไม่ทันแต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้เมื่อกี้เสียดายความเร็วมันสูงไปหน่อยอ่ะมันก็เลยกดเทอร์โบต่อไม่ได้นะ โอเควิ่งยาวไปครับผมที่หนึ่งแน่นอนตานี้ quick turn ไปหนึ่งที ที่สองตามมาแล้วผมก็ไม่เป็นไรก็เข้าเป็นอันดับที่หนึ่งไปนะ แล้วก็มาลุยสำหรับรอบที่3ครับผมก็เป็นอ้าวด่านเดิมนี่หว่า <laughs> เอ้ยผมว่า เปอร์เซ็นต์การสุ่มแล้วมันเจอด่านเดิมนี่มันค่อนข้างน้อยมากเลยนะโอเคเจอ Shadow 2คัน เลเซอร์1คัน โอเคด้านซ้ายติด Noble ด้านขวาติด Shadow แอบ drift ได้แน่นอนจังหวะนี้ผมแล้วก็ด่านนี้เนี่ยพื้นที่เปิดมันค่อนข้างโล่งด้วยใช่ไหมถ้ากับว่าเราสามารถที่จะไม่โดนคนอื่นชนชัวร์ๆหรือเปล่า ไม่แน่โอเคขอหักโอเคกดโอเคกดติด2ทีแล้วก็โอ้โหโดนบังหน้าเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดาย เมื่อกี้นี่แบบกำลังจะกดพุ่งแล้วแบบ Shadow นี่อยู่ข้างหน้าโอ้โหแล้วก็โดน Shadow บังตูดไม่เป็นไรค่อยๆกด อยากจะเก็บเกรดไว้ใช้ CWW มากเลยเก็บเกรดหน้าก็ได้ โอเคได้ตรงนี้พอดีครับผม โอเค CW ไปทีนึง คนอื่นตามเข้ามาครับผม โอเคกด CWW ติดไปครับผมรักษาความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง ค่อยๆไปคนอื่นก็กำลังทยอยตามมาเรื่อยๆนะ รักษาความเร็วไปเรื่อยๆครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ได้ที่1เรื่อยๆเนี่ยก็พยายามอย่าตกต่ำกว่าที่1นะ <laughs> ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะมีปัญหาคือเราจะโดนข้างหลังเนี่ยแบบประเคนกองเข้ามาใส่รัวๆคือมันจะ drift ยากขึ้นนั่นเอง โอเคเกรดเต็มไหมโอ้ขาดอีกนิดนึง โอเคจังหวะนี้ CWW ไปครับผมเติมเกรดเล็กๆน้อยให้เต็มพอดีแล้วก็ CWW ต่ออีกครั้งหนึ่งรักษาความเร็วของตัวรถอย่างสม่ำเสมออ่ะวิ่งยาวๆไป โอเคขาดอีกนิดนึงโอเคได้พอดี ปั๊บชนไปหน่อยนึงโอ้ว่าแล้ว เมื่อกี้นี่แบบคาดการณ์ไปแล้วว่าต้องชนแน่เลยขอบเอ้ยเอาละ จังหวะนี้มาละกดความเร็วไม่ทัน <laughs> กลายเป็น shortcut ไม่ทันเมื่อกี้โอเคค่อยๆไปเรื่อยๆยังไงตอนนี้เราก็ยังได้เปรียบอยู่นะที่เราเนี่ยยังนำอยู่นะ โอเคโดนชนไปนิดนึง ข้างหลังตามมาแล้วข้างหลังตามมาแล้ววิ่งเร็ว speed สูงสุดหนีก่อนหนีก่อน ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยก็พลาดกันได้นะ ไอเรื่องพลาดนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะสำหรับการแข่งขันนะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครหรอกที่จะแบบนั่งกดติด perfect 100% นะ กด quick turn หนีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรียบร้อย เข้าเส้นชัยว้า ติ่งอีกแล้วผมก็โอ้ทำสถิติใหม่ด้วย 1.55.67 ครับผม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็เหมือนเดิมว่าในที่สุดเนี่ยก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ตอนจบเลยนะก็วันที่ 23 เนี่ยก็จะมีถ่ายทอดสดนะผมใครว่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะในช่องของ Garena นั่นเองเนาะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage ด้วยนะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ